สวัสดีค่ะพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายนเนาะจ้าพี่น้อง กะยายไพศรีฝากกดติดตามกด Subscribe กดถูกใจให้ได้ไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง กะชอบอาจารย์ใด ชอบสำนักใดกะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เด้อจ้าหรือสิว่าคอมเมนต์มาคุยกันเล่นก็ได้เด้อจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า คนโคราชว่าสั่นเลขวิ่งสิบหน่วยบนของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ให้มา ห้าหกเจ็ดแปดมาได้ทั้งสิบและหน่วยบนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มาเบิ่งคนโคราชรักไก่ชนเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นก็ให้มามี หกเจ็ดแปดเนาะจ้าเนาะก็เข้า ก็เข้าหกเจ็ดแปดเนาะจ้าเนาะ เข้ากันกับคนโคราชเนาะจ้าพี่น้อง หกเจ็ดแปดเนาะจ้าเนาะมาได้ทั้งสิบทั้งหน่วยเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกว่าเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อว่าซั่นจ้าแนวทางจากคนโคราช กับคนโคราชรักไก่ชนเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้ดับล่างของเจ้าสัวพันล้านว่าซั่นจ้างวดที่แล้วดับหกก็เอาอยู่เนาะจ้าเนาะงวดนี้เจ้าสัวพันล้านบอกว่า ดับห้าล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะดับห้าล่าง ของเจ้าสัวพันล้านเนาะจ้างวดนี้เนาะสิบหกเมษายนเนาะจ้าต่อไปเลยจ้า อันนี้แอสตางค์เพิ่นว่าจ้าเพิ่นบอกว่าสิบบนว่าซั่นจ้าสิบบนงวดที่แล้ว เขาเนาะจ้าเนาะของแอสตางค์เขาเจ็ดเนาะจ้าเนาะมาเบิ่งเลยจ้างวดนี้ สิบหกเมษายนเนาะจ้าเนาะเพิ่นบอกว่าสิบบนก็มีสามห้าหกเจ็ดแปดเก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะจากแนวทางสิบบนของแอสตางค์เนาะจ้าต่อไปเลยจ้า อันนี้ล่างของเน้นแก้วเนาะจ้าพี่น้อง ล่างเน้นแก้วว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มาถ้าสี่มาก็สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก สี่แปด สี่เก้าถ้าหกมาก็หกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า หกแปด และหกเจ็ดหมายเหตุหกกับเก้าตัวเดียวกันว่าซั่นจ้าจากแนวทางของเน้นแก้วเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้ของหลวงตาจันเนาะจ้าพี่น้องเนาะเหนือใต้สองชุดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะหลวงตาจันงวดนี้หลวงตาจันบอกว่าสองมาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้สองห้าก็สองเจ็ดเนาะจ้าเนาะมาได้ทั้งบนและล่างว่าซั่นเนาะจ้าเนาะเหนือใต้ของหลวงตาจันเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้ใบเขียวคำนวณสูตรใหม่ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้มา เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง หกห้า และสามศูนย์ว่าซั่นจ้า ต่อไปเลยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นบอกว่าคนอุทุมพรว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ แอดสมชสมว่าซั่นจ้าเพิ่นก็ให้มาเก้าสี่สามแปดและหกหนึ่งว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ฟันธงว่าซั่นจ้าฟันธงล่างว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าวิ่งเก้าว่าซั่นพี่น้องเพิ่นก็ให้มาเก้าสี่ว่าซั่นตัวเดียวแขนๆเลยเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้วิ่งสายทหารมาอีกแล้วเด้อจ้าเอาลงอันแรกเพิ่นให้สามมาเนาะพี่น้องเนาะมาอีกใบนี้เพิ่นก็บอกว่าวิ่งศูนย์ฟาดศูนย์สิบล้านไปเลยว่าซั่นมาเลขแปลกๆอีกเลขดังตายเรียบรับตังเข้ากระเป๋าว่าซั่นเพิ่นว่าเลขวิ่งสายทหารเนาะจ้าพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเอาเองเด้อจ้าสิมักสามหรือมักศูนย์ก็ได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะมาได้ทั้งบนและล่างเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ของบ้านไผ่เมืองพ้นว่าซั่นจ้าอันนี้ยายไพศรีเอาลงให้เบิ่งงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่เอาเนาะจ้าเนาะเพิ่นมาใหม่เนาะจ้าเนาะเพิ่นบอกว่าสี่หก ห้าหก แปดหก เก้าหก สี่เจ็ด ห้าเจ็ด แปดเจ็ดและเก้าเจ็ดว่าซั่นแนวทางใหม่ของบ้านไผ่เมืองพ้นเนาะจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้า อันนี้มังกรทองว่าซั่นจ้าสิบหกเมษายนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าห้าแปดเจ็ดว่าซั่นสองตัวเพิ่นก็ห้าเจ็ด ห้าแปดข้างล่างเพิ่นก็สองสี่และเก้าสี่ว่าซั่นจ้าจากแนวทางมังกรทองว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้วิ่งเลขวิ่งว่าซั่นจ้างวดที่แล้วของน้องเฟ่เนาะพี่น้องเพิ่นก็ให้ หาร่องสองกับเขาตะข้างบนหลักร้อยเนาะจ้านะข้างล่างเพิ่นหลุดเนาะจ้างวดที่แล้วเนาะมาเบิ่งงวดนี้เลยจ้าว่าน้องเฟ่เพิ่นให้อิหยังมาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าสายวิ่งว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า วิ่งหนึ่งรองศูนย์ว่าซั่นพี่น้องข้างบนข้างข้างล่างเพิ่นบอกว่าวิ่งหกรองเก้าว่าซั่นจ้าจากแนวทางของน้องเฟ่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ของอาจารย์กรกาฬสินธิ์ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะอาจารย์กรกาฬสินธิ์ว่าหากับหกมาตัวใดตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเพิ่นก็ให้มาห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกหก หกเจ็ด หกแปดและหกเก้าว่าซั่นจ้าจากแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธิ์เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เด่นสิบหน่วยบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากบ่าวอีสานเนาะจ้าเนาะเพิ่นบอกว่าศูนย์ สอง ห้า เจ็ดว่าซั่นมาทั้งใดมาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยบนเนาะจ้าพี่น้องเนาะจากแนวทางบ่าวอีสานเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าใบเขียวคำนวณสูตรใหม่ว่าซั่นของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์พะนะพี่น้องเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้มาสองตัวก็สามเจ็ด สามสี่ เก้าหก เก้าเจ็ดว่าซั่นสามตัวเพิ่นก็สามเจ็ดสี่ สามสี่ห้า แปดหกห้า และ แปดเจ็ดหกว่าซั่นขอให้โชคดีมีโชคเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางแอดใบเขียวสูตรใหม่เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้ตังพยัคฆราชประสานจ้าเพิ่นว่าสองตัวล่างเพิ่นฟันตัวเดียวแขนๆมาเจ็ดหกพะนาจ้าเพิ่นว่าเนาะสิบหกเมษาว่าซั่นเพิ่นว่า แนวทางต่อไปเลยจ้า อันนี้ถุงเงินว่าซั่นจ้าถุงเงินล่างว่าซั่นพี่น้องเพิ่นบอกว่าแปดล่างว่าซั่นสองตัวเพิ่นก็แปดเก้าว่าซั่นเนาะจ้าเนาะจากแนวทางถุงเงินเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ถุงทองว่าซั่นได้ถุงเงินแล้วก็มาพ้อถุงทองเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าสิบหกเมษาว่าซั่นวิ่งล่างศูนย์ว่าซั่นเพิ่นก็ให้ว่าศูนย์เก้าว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเนาะกับพี่น้องชมพี่น้องพิจารณาแล้วถืกอกถืกใจก็จวดจาดเลยเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้หนุ่มเมืองยศว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะหนุ่มเมืองยศว่าซั่นเพิ่นบอกว่าสองตัวบนล่างว่าซั่นเด่นแปดกับเก้าว่าซั่นตัวเดียวเก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้มาเจ็ดแปด แปดเก้า แปดเจ็ด เจ็ดเก้าและเจ็ดเจ็ดเม็ดเดียวแปดเก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสามตัวเพิ่นก็แปดแปดเก้าและศูนย์แปดเก้าว่าซั่นจ้าจากหนุ่มเมืองยศเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้บัวคำศรีว่าซั่นจ้าเพิ่นบอกว่าสิบสี่เมษาว่าซั่นสิบสี่เดือนสี่เนาะพี่น้องเนาะสามตัวเพิ่นก็ว่าหนึ่งแปดสี่ เก้าสี่ศูนย์ สองตัวเพิ่นก็แปดสี่ศูนย์ สี่เก้าหนึ่งและหกเก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของแอดบัวคำศรีเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้สมายหวยเทวดาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าลงวันที่ห้าเมษาว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้มาเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์หก หนึ่งหก สองหก ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สองสี่ และหนึ่งเจ็ดว่าซั่นจ้าค่ะ ท่านบ่เนาะจ้าพี่น้องมักว่ายายไพศรีอ่านเร็วเนาะจ้าพี่น้องเนาะคันบ่ทันก็แคปหน้าจอเอาปากกาสมุดมาจดไว้เด้อจ้าพี่น้องเป็นแนวทางไว้เนาะจ้าพี่น้องเนาะกันลืมเนาะจ้าจ้าท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังเนาะจ้าเนาะก็ขอให้ท่านโชคดีมีโชคมีเงินเที่ยวสงกรานต์ร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนเนาะจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า